เอาไว้ได้ไว้ได้เขาจี้ไหมเขาจี้ไหม
อ๋อข้าวจี่
เอาต่อด้วยกุหลาบปากจำ
สละคน วันนี้
สบายดีเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นงานลอยกระทงเนาะ
นกแต่เป็นพวงปลายตาล
เขาที่นี่
หมายเลขคนว่า
จัดที่วัด ริมน้ำโขง แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
จากต้นแค้นแกนพูดมากุหลาบแดงกำลังอากำลังบานคืออะไร
ขนมครก ขนมครกแบบ เป็นโรงทาน โรงทานคือหมายถึงของฟรี ใครอยากทานก็กินได้เลย ตรงนั้นจะเป็นข้าวจี่
หัวใจมือหารอบ
อันนี้จะเป็นทางนู้นจะเป็นรำวงชาวบ้าน รำวงชาวบ้านหมายถึงแบบว่า จะมีนางรำเราก็เอาเงินไปใส่ ซื้อรอบแบบว่าเหมารอบทำบุญเข้าวัดน่ะเพื่อนๆ เขา ใส่บาตรเป็นเหมารอบ 50 บาท100หรือ20 บาท ก็จะได้เพลงหนึ่งหรือสองเพลงแล้วเราก็ไป รำไปฟ้อน อยู่ข้างในน่ะนะ
รอบเมาของตำมะฮง ตำมะฮง
ไอ้น้องที่เป็นภรรยา อย่าเสียเวลาอายจะมาคิดหอดเมียเก่าเป็นคนซ้ายและคนที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ผู้หญิงผู้ชายก็สิอาสาเลี้ยงดู
อ้าวย โอ้ยมวนแท้มวนว่า เด็กมาแล้วเสียงแมวห้องเมา มีแต่แมว
ได้มาแล้วข้าวจี่ ข้าวจี่สองก้อน ข้าวจี่ใส่ไข่ สองก้อน เฮ้ยเราจะไปเอาขนมครกกัน
คะ
ขนมครกจะหมดแล้ว
หมดแล้วเหลืออันสุดท้าย
ลอยกระทง
ค่ะ
ตามมาเลยตามมาเลย
จุดเทียนก่อนปะ
ระวังล้มเด้อ พระเจ้าก็ใส่กระชอนลงไปนะ ดึงเอาเลย จะไว้เขาอธิษฐานกันนะ
อืม
ไปซื้อนครพนมบ่
อือฮึ
เจ้าแย่งกระทงกับขวมเด้มันสิบ่พ้อครู
ไปไปหาครูรอลงไป
โอ้น้ำมันไหลเนาะมันไปไว
ถึงมาใช่ไหม กิโลครับ ไปน้ำกระทงบ่
ไปบ่ได้แย่งตัวมือ
ยังลอยกระทงให้เพิ่นอยู่อยู่บ้านเอาเลยล่ะ
สวยวันนี้ เป็นแรงแงง มันคือเป็นเอียง
ครับ
จะทันฝั่งโน้นแล้ว อืม อ๋อ อันนี้ไปเป็นคู่ อันนั้นตามกันไป <laughs> ไป ไปไกลอยู่นะนู่นเลยอ่ะ
อันนี้เขาจะไปไหนเขาจะไปไสนี่
ไปงานลอยกระทง งานลอยกระทง อีกไปเวทีหนึ่ง
อีกหมู่หนึ่ง
จะเป็นเวทีรำวงมันเป็นเวทีมีดนตรีรำวง มีจุดพลุสวยงามเป็นงานใหญ่ งานใหญ่เมื่อกี้เป็นรำวงชาวบ้าน
เมื่อกี้เป็นเหมือนงานที่วัดงานอยู่วัด
ก็งานอันเดียวกันนี่แหละแต่ไม่มีพลุ แต่เป็นวงรำวงชาวบ้าน อันนี้จะเป็นงานวัยรุ่น
อันนี้เราจะไปเบิ่งคอนเสิร์ต
อันนั้นเรา ที่นี่ ปีนี้พระเจ้าแยก เวที วัยรุ่นกับเวทีคนแก่ <laughs>
ครับก็ รำวงสวยๆร่วมกันนะครับ รำวงสวยๆร่วมกันนะครั บ พี่อยู่เมืองเธอ ตกหลุมรักเธอไปบังสังลาวสอง
โอ้ อยู่นี่แฮงอะไร
น้องชมข้ามโขง อนงน้องเอ๋ยใจดี น้องน่ารักอยากนักจะมี คนนี้ที่มี พระธาตุเมืองเก่า โบราณของเมืองขมวล แก้มนวลชวนพี่ไปสัญญา ว่าจะรักกันจนชั่วชีวา ให้ฟ้าดินรู้ว่าเป็นสัญญาของไทยกับสาวลาว ไม่เคยลืมเลือน โอ้เนื้อทอง ลาก่อนน้องเนื้อทองนงเยาว์ ถึงแม้อยู่ใน แต่ใจอยู่ไกลกับสาวลาว คงเชื่อมโยงใจเรา สาวลาวพี่รักจนตาย ม่วนเอ้ยม่วนเสียงกุบเรืออบอบความลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดน และผักอีหิน ธรรมชาติแห่งบ้านนา ฝนตกมามีของกิน คนแลงแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงหนองแห่งเหือดหาย มาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อ ลาจะเดินทาง นับวันจะกลับไกล บ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนของเสียงสูง ตุงลุงตุงละเล่นแต่ลุงตุง เสียงแคนของเสียงซอ อ่อนละออ่อนอีแล้วอ มาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสานน้อง